ครับ ผมเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย นี่ มากับลูกพี่เพิ่นเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะ ซาเล้ง ซาเล้ง วิวสวยๆ หากินนำยูทูบนี่ล่ะ <laughs> ขายผักก็เมื่อยขายแล้ว นี่ ผักมาหันเนาะ โอ้ แจ่ว แจ่ว หลายแล้วก็พ่วงนี่ ซื้อพ่วงข้าง 3,000 4,000 คิดตังค์มาพร้อมบ่ อ๋อ
5,000 เหรอ
อ๋อ สวยๆ พี่น้อง พอดีเลย บรรยากาศมันบ่ฮ้อนปานใดเนาะ ฮอดแล้วพี่น้อง นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย นี่วิวสวยๆ ทาง มาขายลอตเตอรี่บ่
ครับผม
ตัวใดรางวัลที่ 1 มีบ่ ฮะ แม่นบ่ มีรางวัลที่ 1 บ่ <laughs> สามตัวหน้าเก่าแล้วคะแนน นี่พี่น้อง <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูเนื้อเปื่อย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ผัดกะเพราก็มีนะ นี่
มีดอก บ่มีดอก อันผัดกะเพราอะ
อ๋อ
เอามาขายได้สองสามกล่องเขาก็เซาแหละ
<laughs>
มื้อน่ะ เขาสิโทษคือข่อยบ่ขายก๋วยเตี๋ยวนะ คือว่าข่อย
เนาะ อ๋อ ลูกชิ้นท่านลาวบ่นะฮะ บ่ ลูกชิ้น นี่แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อนี่ FC ถ่ายให้ FC ผมได้ เผื่อลูกค้าเขามาอุดหนุน นี่ ในฮิมทาง แวะมากินได้พี่น้องเอ้ย แม่ค้าใจดีเพิ่นนี่ฮะ <laughs> น้ำก๋วยเตี๋ยวข้นๆ แซ่บๆ นี่ อย่าฮู้เด้ โตมันเดาะเนาะ ครับ โอ้ย
ค่ะพี่
คิดอยู่เด้ เมื่อกี้นี่ก็ฮอดบ่สุย 82 คนละทีบละแดน มันย่ำมาดอผัด 05 โอ้ยว่ะ
โอ้ย เสียงนี่นะ
ถืกรางวัลที่ 1 จักสิเอ็กคือใดค่อย เป็นตาโหอยู่ นี่เยอะแยะ กลางเดือนเขาบ่ค่อยฮึดปานใดเนาะ ถ้าสิ้นเดือนใครอยู่ อันแต่ละคนเขามีเงินนะ นี่ น้ำส้มพร้อมบ่ท่าน แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย มากินนำลูกพี่เพิ่นมื้อนี้ นี่ ลูกพี่เพิ่นเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว แซ่บหลาย <laughs> หากินนำยูทูบนี่แหละเด้อ
ซื้อเลขก็มีแต่อั้น บ่เซาซื้อเหรอ เบื่อเลขอั้น
โตเฮาคักผัดอั้นนั่นเนาะ มันลุฮึดมันเลย
ลอตเตอรี่เหรอ มี เลขใต้ดินมันมีแต่อั้น
โอ้ เดี๋ยวหาเขาขายไร่ละล้านหมดแล้ว ฮะ ไร่ละล้าน เขาซื้อแล้วบ่
เออ เขาติดป้ายขายอยู่
ของเพื่อนนะ
ของ สจ.นก
อ๋อ
สจ.สนุก
นี่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ เลย
คือมาน้ำเดียว พากันไปเฮ็ดผู้สาวธุรกิจ
ยกประตูลงแล้ว เอาประตูมาแล้วโทรเพิ่นมายกซอย
โอ้
ประตูปิดเปิด
นี่ เครื่องปรุงก็มีนะ แซ่บๆ น้อง มาเด้อ มาเด้อ ลูกพี่เพิ่นพามาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว อันนั้นลอตเตอรี่นะ ปรุงแล้วบ่ฮะ เสิร์ฟซอสได้เลยนะ
เพิ่นจะมาซื้อบ่ลอตเตอรี่นี่
ฝันหยังเมื่อคืนนี่
ขายเพิ่นเอาลอตเตอรี่มา เพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยวมาเบิ่งเลยนี่
บ่แน่แน่เนาะคนเฮา ปั๊บ แล้วโอ้ย เบิ่งเอาเด้ ลอง
เบิ่งดูนี่
นี่พี่น้อง แซ่บๆ เลย ของท่านดิ มักแบบใดท่าน จางบ่เลยเค็ม เอาพอดีแม่นบ่ เปรี้ยวๆ ของผมสิ เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ ใส่หยังวะ แต่กิน แซ่บๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ นี่ เนื้อ มันยังก็ไอ้น้ำตกบ่เคินเนี่ยก็
ก็จ้างคนมาก่อน้ำตัวเก่าตัวไหน ก็เจาะน็อตมันเอาเท่าไหร่ เป็นวันเป็นเท่าไหร่
500 500
เอา300ซะไป
หึ
มื้อเดียวก็แล้วเห็นเนาะ
แม่นบ่
เออ300ไปจ้างนั่นนี่ มื้อเดียว
ผมมีกระบะปูนอยู่ได้
เอาสั่งอิฐสั่งทรายสั่งหยังมาก
อ๋อ
ถ้าเดี๋ยวเฮ็ดนะลุ่มมื้อเดียวก็แล้วเลยนะเฮ็ดนำกัน
ได้ได้
300
ผมมีกระบะปูนนะเอากระบะปูนมา400ไป
300นะเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดนำเนาะบ่แม่นตัวเฮ็ดผู้เดียวสิ
แม่นบ่ เออเดี๋ยว
ได้อยู่เงินน่ะบ่มีเนาะ
<laughs>
งอนี่แหละ
แต่ก่อน ปกติเขาขายเดี๋ยวนี้ก็ยัง200
เฮ็ดมื้อเดียวกันแล้ว
ใบละร้อย
สั่งหินสั่งปูนมาก็ สั่งเงินทราย
พี่น้องเด้อก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
มาปูนมา
มันมีอยู่ใบเดียว
แซ่บหลายพี่น้องมาแต่ขุดกระปู หมู่เพิ่นเอิ้นมันอันนั้นซอยเล้งก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ยครับไปเห็นหน้าผมอยู่อ่ะ
เอาหมก12 ล้าน
เอาถ่ายให้ผมได้ไหมจับมาเนี่ย จับซื่อๆเด้อบ่อย่ากดนะ ตอนผมกินนะ
อืม
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย นี่ แซ่บ เส้นเล็กน้ำตกเนาะ ยังมาเลยไหมจุ๊บๆผมว่าเนี่ยเออ ผักผักน้องนะ ผักกับนี่ เดี๋ยว
เอาตั้งไว้ตั้งไว้
เดี๋ยว แม่โอ้ยคุณ ห้ามหัว กันเด้อ เอาตอนใหญ่ๆไหมนะกันแซ่บหลายพี่น้องนะก็ว่าละว่าบ่อะไรเลยหนึ่งสองสามโอ้ เด้อ ก๋วยเตี๋ยวร้านตาบุญธรรมพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวละ
เปิดไหมเครื่องเสียงฮะ เครื่องเสียง เออเปิดฟังดู
อยู่หิม
ลอตเตอรี่อัน100นะ
ฮะ
นี่ เอาบ่หนึ่งอันละ80ก็มีนะ
80ก็มีบ่
ยังบ่ฝันฝันก่อน เอาเลยฝันก่อน
ไม่17 7117คนกดให้
อืม
8008
ไปเอาประตูเมื่อกี้รถชนท้ายกัน
อยู่ไสนะ
ไฟแดงลอง สามแยกฝั่งไทยเนาะ คันยนต์มันเห็นไฟเหลืองมันมาเนาะเบรกอยู่คน กองมันเยอะเลยถ้าไปพิษไปทึกเบิด
นี่ลูกค้าเพิ่น หลากหลายพี่น้องหลายลูกค้ามันก็เที่ยวไปเที่ยวมา แซ่บๆมาเด้อมาเด้อ นี่ในหิมทางนี่ละพี่น้อง <laughs> จบคลิปก่อนพี่น้อง เอาโซ่ดูท่านจะคำหนึ่งหนึ่งสองสามโอ้แซ่บหลายพี่น้อง จบคลิปก่อนพี่น้องขอบคุณหลายๆติดตาม